อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ภาพเสร็จแล้วเดี๋ยว ผมเชิญด้านนอกนิดนะครับเดี๋ยวเราจะสอบสวนนะครับ เดี๋ยวได้ภาพเดี๋ยวเชิญข้างนอกนิดนึงเดี๋ยวเรา รองก็จะทำการสอบสวนนะครับ อาเชิญครับได้ภาพเรียบร้อยแล้วเชิญครับ
แป๊บหนึ่งพี่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ห้องสอบสวนนะเดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะทำการสอบสวน
แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวขอ
อ่าถ่ายภาพเสร็จแล้วก็
อ่ะขอบคุณค่ะ
จบตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบนะครับโอเคครับผม
โอเค ไม่ไม่ต้องไม่บันทึกไม่ได้
ไม่ต้อง
นะ
ปิดเลยนะ
เอาโอเคปิดเลยแล้วก็ส่ง
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาต
โอเค
ขอขอรูปหนึ่งครับขอรูปหนึ่ง
เออ ทนายพัฒน์เข้าห้อง เข้าห้องพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้เชิญผู้สื่อข่าวออกจากห้องทั้งหมดนะครับไม่ให้บันทึก ภาพและเสียงนะครับ ก็ขอปิดไลฟ์ ไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า เสร็จจาก สอบสวนแล้วจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ปิดละ